เออ
เอ้ยนั่นแหละ
แหเป็นจุ่มเหรอ แหจุ่ม
นี่ไม่น่าผมหัวเลยเมื่อกี้ฝูงใหญ่มาก
อืม ดูนี่ฮะ
ไม่เป็นไรขอแค่เฮ้ยชนชน
นั่นนั่นนั่นนี่แหละฝูงนี่แหละที่เราชี้ไปเมื่อกี้
อืมเร็ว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  น้อยไปหน่อยช้าไปหน่อยเต้ยอ่ะ เมื่อกี้เต้ยช้าไปนะครับ
โอ้ยชุดนี้ชุดนี้ครับชุดนี้ใช้ได้ฮะ
อื อ ช้าไปหน่อยครับ ดูดิ
โอ้โหเสียงปลานะเมื่อกี้เนี่ย
มาแล้ว เฮ้ย ปลาหมอสีบัตเตอร์ก็มีนะท่านผู้ชม
โอ้โห
นี่ เต้ยช้าไปหน่อยครับ
เมื่อกี้หวานไม่แตกด้วยนะเมื่อกี้
หว่านแหจุ่ม
ไม่แหเขามีระบบแบบ เรียกตัวปลาไง
เออ
พอได้พอได้ปุ๊บราคาก็จะมาครับผม
อืม
เออ
มีครับหมอสีมาเตอร์ครับที่นี่ฮะ
มาดูดิอ่ะ
อันนี้เรื่อง
เฮ้ยไม่ใช่
หมอมารยัน
หมอมายันอ่าพูดผิดนะครับ
เออปลาหมอมารยันครับผม
ปลาหมอมายันครับผมที่นี่
โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ถ้าหวานแตกนะ ไม่มีสักตัว
ท่านผู้ชม